สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะทางสถานีโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV ได้ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส และสถานีโทรทัศน์เคเบิล Channel สามสิบเจ็ด เอช ดี ร่วมขับเคลื่อนลดปัจจัยเสี่ยงทุกด้าน สร้างความตระหนักรู้ให้กับเด็กและเยาวชน นางวรพรประสมศรีผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาสำนักงานกศน.ได้กล่าวว่าสื่อคือกลไกสำคัญในการนำเสนอความรู้ซึ่งการร่วมมือกันระหว่าง ETV สสส และช่องเคเบิล สามสิบเจ็ด เอช ดี เพื่อที่จะทำคอนเทนต์ดีๆสู่สังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กเยาวชนผู้เป็นอนาคตของชาติให้ตระหนักรู้ในการลดปัจจัยเสี่ยงเรื่องสุขภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาเสพติดและการพนัน สำหรับบทบาทหน้าที่ของ ETV คือการให้ความรู้ส่งเสริมด้านการศึกษาในเรื่องของการพัฒนาอาชีพและพัฒนาทักษะชีวิต ทั้งนี้ท่านผู้อำนวยการได้ฝากถึงมุมมองการนำเสนอสื่อที่จะต้องตระหนักไว้คือการนำเสนอข้อเท็จจริงมีจรรยาบรรณในการนำเสนอข่าว
พัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมชุมชน ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะคะ จะเป็นบทบาทหน้าที่นะคะที่จะต้องให้เขาตระหนักรู้ในเรื่องต่างๆเหล่านั้นว่าที่จะทำ ETV คือโทรทัศน์เพื่อการศึกษานะคะ สังกัดสำนักงานกศน กระทรวงศึกษาธิการ บทบาทหน้าที่หลักเรามีอยู่แล้วในเรื่องของการให้ความรู้นะคะ ในการส่งเสริมทางด้านการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ในเรื่องของระดับประถมมต้นมปลายหรือว่า ในระบบโรงเรียน ทั้งในระบบโรงเรียนและนอกระบบโรงเรียน อีกส่วนหนึ่งที่ ETV มีบทบาทหน้าที่เลยก็คือการให้การศึกษาโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการพัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมชุมชน ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะคะ จะเป็นบทบาทหน้าที่ที่ ETV จะต้องนำเสนอให้กับ คนทุกกลุ่มคนนะคะ ในระบบแน่นอนคือนักเรียนในระบบโรงเรียน ส่วนนอกระบบก็คือนักศึกษากศนนะคะ ส่วนประชาชนทั่วไปเราจะมีรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาตามอัธยาศัย สิ่งที่มองเป้าหมายไปสู่อนาคตของ ETV ที่จะดำเนินการพัฒนา สิ่งหนึ่งที่ ETV มีนโยบายเลยคือเราไม่เคยปิดกั้นคอนเทนต์ดีๆ หรือสื่อดีๆ ที่องค์กรอื่นหรือหน่วยงานอื่นหรือสถาบันอื่นนะคะ จะนำมาออกอากาศทางรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา และเราจะพัฒนาร่วมกันในการหาคอนเทนต์ดีๆ สร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆ ส่งไปสู่เด็กและเยาวชนรวมทั้งประชาชนทั่วไปค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าการร่วมมือในการสร้างเสริมสุขภาวะหรือว่าการลดปัจจัยเสี่ยงของสังคมอ่ะ มันไม่ได้แค่เป็นเรื่องของสื่อแต่มันเป็นเรื่องของคนทุกคนเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นเรื่องของผู้ปกครองเป็นเป็นเรื่องของเอ่อคนทุกคนในสังคมที่เราจะต้องร่วมมือกันในการสร้างเสริมสุขภาวะให้กับ ทุกๆเพศทุกๆวัยแล้วก็ทุกๆเอ่ออายุนะคะ โดยเฉพาะยิ่งพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยค่ะนอกเหนือจากที่จะต้องสร้างเสริมสุขภาวะให้ลูกให้เด็กและเยาวชนแล้วนะการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ โดยสื่อ เป็นตัวหลักในการที่จะต้องนำเสนอเรื่องราวในเรื่องที่จะสร้างเสริมสุขภาวะรวมทั้งการลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะในสังคมบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของยาเสพติดเรื่องของเอ่อ การเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโดยเฉพาะยิ่งปัจจุบันนี้โรคโควิดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสื่อเนี่ยจะเป็น สิ่งที่จะนำเสนอ ความรู้ข้อเท็จจริง สิ่ง ที่จะต้องเกิดโทษต่างๆถ้าหากในกรณีที่มีปัจจัยปัจจัยเสี่ยงเหล่าต่างๆมีปัจจัยเสี่ยงต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นนะคะสื่อจะเป็นคนนำเสนอ สื่อก็คงไม่ใช่เฉพาะของสสสหรือของเคเบิลเท่านั้นรวมทั้ง ETV รวมทั้งสื่อหลักต่างๆนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องร่วมมือและบูรณาการร่วมกันในการที่จะนำ คอนเทนต์ดีๆไปสู่สังคมไปสู่ประชาชนนะคะโดยเฉพาะยิ่งยิ่งเด็กและเยาวชนผู้เป็นอนาคตของชาติบ้านเมืองเรานะคะที่จะต้องให้เขาตระหนักรู้ในเรื่องต่างๆเหล่านั้นว่าที่จะทำให้ ประเทศเราเนี่ยมีสุขภาวะที่ดีหรือว่าลดปัจจัยเสี่ยงกันได้อย่างไร ขออนุญาตขอชื่นชมทั้งสสสแล้วก็รวมทั้งหน่วยงานภาคีเครือข่ายอย่างเช่นเคเบิลทีวีที่มาทำงานร่วมกันนะคะในการที่จะ นำเสนอเรื่องราวดีๆนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยเฉพาะยิ่งต่อเด็กและเยาวชนในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาวะและก็การลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆเหล่านั้นนะคะ จริงๆแล้วสื่อนะคะมีหน้าที่หลักในการที่จะแจ้งข้อเท็จจริงหรือนำเสนอข้อเท็จจริงอันนี้คือข่าว สื่อก็มีบทบาทหน้าที่ในการให้การศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อหลักซึ่งสื่อหลักก็คือสื่อที่น่าจะนำเสนอในเรื่องของเอ่อมุมกว้างๆหรือหรือเรื่องราวในระดับประเทศ ส่วนสื่อ ท้องถิ่นหรือสื่อที่มีบริบท หรือมีวัตถุประสงค์แต่ละสถานีหรือแต่ละงานก็นำเสนอในบริบทของตัวเอง อย่าง ETV ก็นำเสนอในเรื่องของการจัดการศึกษา แต่ถ้าสื่อสองสื่อท้องถิ่นก็ควรจะนำเสนอในเรื่องราวที่เป็นจริงที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนะคะ แต่ไม่ว่าจะสื่อใดๆก็ตาม สิ่งที่สื่อจะต้องตระหนักให้มากๆเลยคือจรรยาบรรณในการนำเสนอ เอ่อเนื้อหาคอนเทนต์เรื่องราว ถ้าเป็นข่าวก็ต้องเสนอในเรื่องของข้อเท็จจริงนะคะ ประการสำคัญของของสื่อทุกสื่อที่ควรนำเสนอที่พูดนี้หมายถึงสื่อดิจิทัลด้วยนะคะ ซึ่งอินเทอร์เน็ตตอนนี้กว้างขวางนะคะ เว็บไซต์ต่างๆ เพจต่างๆ เยอะแยะมากมาย แต่ไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวี สื่อโทรทัศน์ หรือแม้แต่สื่อดิจิทัลใดๆก็ตามเนี่ย ข้อเท็จจริงจึงเป็นประการสำคัญ การนำเสนอของสื่อประการสำคัญอีกประการหนึ่งเลย คุณต้องยึดถือซึ่งความมั่นคง ซึ่งความยั่งยืนของประเทศชาติเป็นหลักค่ะ